น้ำเงิน ไปกันเลยครับ
โอ้ย เหยียบลมครับ ใส่เกียร์ผิด เอ้ย เกือบกินเกี่ยวตัวนี้ ใส่เกียร์ผิด แต่มันมีดเสียบดากครับ ลงเหยียบแหลม โอ้ย เสียบเข้าไปมันสิยาก ไปใส่เกียร์หนึ่ง แล้วบิดออกให้ยาก แล้วไปคัดเอง มันก็เลยวัดวันเลย อันนี้ก็มายามเบ็ดครับ ไปเบิ่งว่าสิหมานบ่ ใส่ไว้สองมื้อ อันนี้เป็นคลองท้ายหมู่บ้านเนาะ เป็นคลองท้ายหมู่บ้านครับ ยามฝนน้ำมันสิมา พอน้ำมา มาใส่เบ็ดปลากด มันก็สามารถจะได้ปลากด ใส่ผ้าไปเบิ่งมันเป็นจังได๋
อันนี้เป็นน้ำเซาะครับ น้ำเซาะ ฝนตกเมื่อคืนนี้น้ำขึ้นมาอยู่หน่อยหนึ่ง ใส่ไว้สี่หลัง เฮ้ย เฮ้ย หมานครับ หมาน หมานครับ หมาน หมาน หมานครับ หมาน ได้ครับ ได้ หมานครับ หมาน ผมบอกแล้ว หมาน เฮ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้โห โคตรใหญ่ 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 ตัวใหญ่ครับมื้อนี้ บอกแล้ว มันกินหนังหมู เอาหนังหมูใส่ไว้ อันนี้เบ็ดใส่ไว้นี่มันดึงขาดเบิดสี่หลังนี่ครับ ผมบ่ได้มายาม ดึงขาด เบิ่งหลังนี่ เบิ่งหลังนี่ตัว สิหมานบ่ บ่หมาน มันเกี่ยว เกี่ยวหญ้า มันมา ให้เบิ่งบรรยากาศครับ เบิ่ง พอได้อยู่เด้ เกือบแม่นบ่มายาม เบิ่งน้อง น้องนี่ร้อน นี่ไปเบิ่งดัง อีกครั้งหนึ่งได้ใส่ไปบ่บุ เกือบเป็นบ่มายาม นี่บ่ได้ใส่ไป ส่งสีประมาณ แห้งหลายๆ เลย เออ เอ้ย สงสัยเพิ่งกิน ได้แต้มครับ แต้มหนึ่ง โอเคครับ ทำนี่เนาะ